596ซื้อ ข้างอัน หลังไปออกข้างหน้าแล้วเอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเนี่ยสั่งซื้อครีมสั่งซื้อเซรั่มก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เฮ้ย521 569 596เอ้ยถ้าไปออกข้างหลังก็บ่ได้ 9669
เลขท้ายมันตัวนี้ เรื่องแต่ว่ามือนี่
นอนหลับปึ่งตื่น เฮ้ย เอาข้างหน้า
สวัสดีครับผมสวัสดีที่สองผมเนาะวันนี้ครับอยู่ที่ทางของ
6
มาลุ้นเลขครับผม
9 2
692บ่ได้ซื้อแล้ว
ร้านค้าของเก่าครับผมเนาะ
คือบ่296
อ้าวเลขท้าย3 ตัวออกแล้วครับ692ครับ
โอ้ย 92บ่ได้ซื้อเลย
692แล้ว
โอ้ย
692แล้ว คุณตัวเลขงานเลยครับผม
521
521
596
596
521 596เลขหน้า
เออ เออ
ถ้าออกข้างหลังก็บ่ได้
521
เออ
นี่แหม
596
6996ลาว่าสิบ่ซื้อหลายมื้อนี้ซื้อลอตเตอรี่หลายๆมื้อน่ะมีแต่9669นี่
เอาอย่าลืมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
เฮ้ย ไปออก
ออกเลขสามตัว
เลขท้าย 3ตัวครั้งแรก692ครับ
แทนที่ แทนที่สิออกอันนั้น
692
แทนสิออกสาว69ก็ได้296ก็ได้ มีอยู่9669นะ เอ้ย
521 596
89 89นี่496เอาให้มันถือ
เลขท้าย3ตัวครับมาแล้ว
นี่น่ะ769ก็มี69 96ก็หลายนะ
92
92บ่มี
ทายผมเนี่ยว่าทายผมทายยังไง เห็นบนนี่
<laughs>
เอาเลขท้าย3ตัวครับผม
เฮ้ย
เลขท้าย3ตัว
ฮะเก้า
291
โอ้ย
มีแต่เก่าแท้เลข
อีหยังล่ะ91 ละ 92 91
291 ครับ มีแต่เก่าครับผมเนาะ
92ละ91อยู่บ่มีแหม
ลางออกหาเก่าเด้อลางเด้อ
บ่มีเด้นี่
<laughs> มีแต่เก่าวันนี้
เขาสิได้ลุ้นอยู่เด้
นะครับผม งวดนี้สัญจรที่สระบุรีคนดูเยอะเลยครับผมในห้องส่งครับผมเนาะ
บ่
เลขสัญจรนี่มัน
มี 94มี56 86
ยังเนี่ย
65 56 56 96 96
ตรงไรตรงไรเบิ่งเลขก่อนนี่จะออกแล้ว
69 69 56 94
มาครับผมเนาะ
93 90
เลขท้าย 2ตัวครับมาแล้ว
09เอาถือ69
เลขท้าย2ตัวมาแล้วครับผม นี่จะเก่าแท้
69 96
เลขหน้า521 596เลขท้าย 592แล้วก็291
ซื้อ67 ซื้อ67 นั่นเลย
เลขล่างนี่ครับผมเนาะ
เอาออกมา
สาธุปู่ย่าเด้อ
ว่าสิบ่ซื้อหลายก็ซื้อหลายลอตเตอรี่งวดนี้
ขอให้ถึงได้เงินเด้ อสาธุสาธุ
ประมาณ 50 ใบ
เอาเลขท้าย 2ตัวมาแล้วครับผมมานี่
ของแม่น
69
มันแม่นเด้อ
ๆผู้ใดถือก็ดีใจเบิดขอแต่มันแม่นๆ
มันแม่นเด้อ ข้างล่างเนี่ย
96 69
เอาคุณมีเสียงบ่นี่
นี่
คุณมีเสียงบ่นี่ ขอให้ถูกเด้อสาธุสาธุ
น้ำตาไหลแล้ว 69
เลขที่ออก91โอ
โอ้
้
ย
ว่าเก้า
คนเฮ่ผ่าน91คุณนะครับ
โอ้
คุณอ่ะคนเฮ่ผ่าน91
ย ซื้อ 95 96
ว้า
โอ้ยออก 91ครับผม
92มี 93
ถ้ามันเลขบักฝึงบอกคักเนาะ19ตัวเดียวงวด 19 91
ออก 91 ครับ โอ้
คือบ่บอกคนก็บอกมาที่19 91
มันบอกไปตั้งแต่มือเลข
ลาง 91 ครับ
มีเบิดสุเก้าอยู่ในนี่
มันบอกไปตั้งแต่มือเลขออกที่แยก
โอ้ยแต่91สี่แม่น
19 91เด้อพอซื้อตัวเดียวเลยงวดนี้ว่าแต่มัน
โอ้ย
ซื้อบนประตูซื้อบนเหรอ
มา บ่เหลียว
นี่แม่ 89
มื้อเช้านี่มันกัน <laughs> ว่าสิซื้อ จ่าย 70
โอ้ ย
ผมซื้อติดเก่าผมซื้อหาเก้ากับ 97ติดเก่านะ
96 56
คือบอกว่า97เนาะโอ้เสียดาย
โอ้ย เลขนี่
93ก็มี
91ครับข้างล่าง
91
เบิดสุ
91
บัด
เก้า
ครับ
มื้อเช้าจะฟังมาสิซื้อ509
ค่ะ มีเบิดสุเก้ากัน
ล่าง 91 ครับโอ้ย
บ่มีแต่เก้า โอ
9มันจะ 95นะครับโอ้นี่ครับผม
้ 93 93 90 09มีเบิด
ออกที่ห้องส่ง
ออกใส่เลขกันเขาเลยเนาะ
แมนกันที่เก่า
กันอยู่บ่
เอ้ย 19กัน
กันอยู่บ่ บ่อยู่ในสายตาเลย 19
บ่กันแต่ 16
ครับผม
17 14
มีอยู่ในสายตา
ขาจะเข้า
19 กัน
เลย
ครับผมเนาะขาจะเข้าครับผมลุ้นต่อครับวันที่1ครับล่างออก91แล้ว
อีหยังคือบอก92 93ให้คนถึงหลายๆ
เอ้ยบอกเก่าหาพี่เก่าไปแล้วไม่ต้องเอาหาเก็ตจะได้
เออ เอ้ยอ้าว
เออ
เล
61ผลนี่ซื้อนั่นน่ะ
ขมันมาเก้ายังว่านี่เนี่ย
61แม่ล่ะ
นี่
มาเก้าเลขข่อยก็มาเก้า
คือเก่าหาเก่าเจ็ดผมซื้อเลยเก่า
มันมีเลย19
เลขข่อยก็มาเก้ามาหก เลขผู้ใดเขาก็มาเก้าเบิดนั่นล่ะ
มันฝันในแต่มือเลขออกขึ้นที่แรกผมมาบอกสู่ฟัง
ผู้ใดถือจังไปเบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชมถือบ่
มาแต่หน้า พ่อกับป้าคือกันสองงวดแล้วบ่ซื้อเลขมันดู
ผู้ใดถือ
สองงวดแล้วมันบอกเลขบ่ซื้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ใดถือ
มื้อนั้นผู้ใดบ่ถามมัน ได้ละไปว่าท่านรถซื้อรถ19ตัวเดียวว่าท่านมันมือมันกินเบียร์อยู่นี่
เฮ้ย
มันบอกคนอยู่
9009ก็เอาบ่คิดว่าเลขสิมาหนึ่ง มาหกซื้อ61ซื้อหลาย61
เดี๋ยวรถจะเก่าเด็ก119
เออเดือนสกาวนั่นนะ
อยู่เด็กอยากรถเดียนสกาวนั่นเด็ก
ว่าเลยเขาไปซื้อ79ที่งวดนี้น่ะ79เดือนสกาวที่บางหันน่ะ เลขเดือนออกสามเที่ยแล้วเด้อนี่ ทะเบียนรถไปดักที่79ดิงวดนี้
มึงข้างบนเขาว่าท้ายหามันสิมาตัวใดเลข
มาแล้ว 95ก็ซื้อ
เขาว่าท้ายหานี่มาตัวใดข้างบน
เลขมาเก้าอยู่ผู้ใดถึงแน่
ที่เขาว่อง
เลขมาเก้า มันไปหาเก้าอื่น บ่มี91มี61 91เออ
บอก97
รุ่นเอา69ก็บ่เก้า96ก็บ่หก มันบ่มานำกันคือว่าล่ะเลขก่อนมา496แม่ตู้ โอ้ย ผู้ใดถูกแน่
ผู้ใดแล้วสิถือแน่ผู้นี่คอยก็
เบอร์ห้องมัน
มั่นใจอยู่
95เบอร์ห้องออกนั่นเด้ว่าเพิ่นถูกวันนั้น91วันนั้นเพิ่นโชว์ 91 ต้องไปเบิ่ง
แล้วถืออยู่ได้อีน่ะ อีน่ะมันเต็มกำมืออยู่ความ
คันว่าออกอุดรสิเบิ่งอยู่
91
ไปเบิ่งอยู่ มาออกอุดร เอาท่านผู้ชมผู้ใดถูกแน่ สั่งซื้อครีมมา
เจ้าของซื้อบ่น้อเพิ่งน้อเจ้าของซื้อบ่น้อเลขน้อ
โตนก็สิบ่ซื้ออยู่
มัน ก็ร้อยเส้นทุกงวดเด้อ
ต้องซื้ออยู่แล้วล่ะ
มันซื้อทุกงวด งวดมันบอกพอซื้อแล้วมันก็ไปเส้นอีกคือเก่า
สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ
แล้วเขาอีเขียวไอ้งวดก่อนนี่ก็ดี กันน้ำเมียบอกกัน
สิซื้ออยู่นั่นล่ะ
มันก็
มาแล้ว อ้าว
มาแล้วครับผม
รางวัลที่หนึ่ง
เตรียมเฮ่
ให้ถือเด้อ
74
โอ้ยแต่มันสิถือคนคักซะ
78 ก็บอก74วะ
โอ้ยถือทุกอาจารย์เลย
ก็บอก 74บอก 78 โอ้เสียดายแห้ง
แต่ว่าไม่ได้ซื้อ ป้าดถูกทุกอาจารย์ เออ
478ครับผมเนาะ
มักเจ็ดอยู่บ่ฮอดซื้อฮอด
ปา ด
โอ้
78ดี
โอ้ย
ซื้อฮอดแต่75 85
ผมซื้อ 74 75 73
85 ซื้ออยู่
บ่ได้ซื้อดอก
เสียดายมากเลย
ทุกอาจารย์เลยเด้
ซื้อ9
มีทุกอาจารย์เลขน่ะ 74 น่ะ
974 เกือบถูก 3 ตัวโอ้ยออก478
478
ปาด
915 478
ครับผม
7
915 478ครับผมเนาะ
ปาด
เป็น75 73ก็
โอ
มีทุก
สิได้เงิ
้
อาจารย์
นอยู่
ยเสียดายมากครับผมนี่ครับ
เลขนั่นนะ คนซื้อ87หลายหลาย
คนซื้อหลายอยู่87
เออ
7887ครับผมเนาะ
เลขมา87
โอ้ยซื้อ 47หลาย
มา7 อีหลี
โอ้ยผู้ใดถึกแน่ถึกหลายทุกอาจารย์
มากออก 87 78 สบาย
นี่
ถูกหลายอาจารย์
เสียดายเสียดายเสียดาย
นี่แหละเรียกว่าเรียกวันศุกร์
เลขหลักกทมก็ถูกเลขล็อกก็ถูก
เรียกวัน
ผมมาแล้ว 7 ไม่นนผมมาหนึ่งนะ
ศุกร์มันเคยออกนี่
เลขล็อก
เรียกวันนี้
7 มากเทียดในก็7
อัน ของแท้
เรียก
มากอี
น่ะเพิ่นแฮงมัก
วันนี้มา
โอ้ครับผมเนาะ
ตัว ปาดถึงบ่
ทาย
ก็มาออก
ซื้อนำเพิ่น
ที่ตั้งช่องให้เบิ่งครับผมเนาะ
19
ค่ะท่านผู้ชม
ว่ามี เจ้าไหนเข้าบ้างครับผม
ปาดเข้าหลาย
5 9 1 5 4 7 8
บ่ เลข เป็นเลขที่แนมที่มักอยู่เด้
โอ้ยหมดสืบใจงวดนี้
เป็นเลขที่มักที่แนมอยู่แต่ว่าบ่คิดว่ามันจะมา
ได้อยู่ครับผมเนาะได้แค่ 27คนครับได้แค่ 27
พอล็อกของแท้ก็วงให้บ่
เสียดายมากมาก7
ขีดให้
4 4 7ทุกหนา
ล็อกอัน เลขลับมีที่มาก็ให้ล็อกอันเลขลับน่ะ
ผมเนาะ ที่ทางของผมเรื่องนะผมเนาะ
โอ้ยหลายอาจารย์ค่ะหลายอาจารย์
4 7 8 ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันผู้ใดถูกแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมก็ทักมาเด้อค่ะผู้ใดถูกเลขล่ะ78
โอ้ 78 สบายออก 7 อื่นเนี่ย
เลขมีทุกอาจารย์แหม โอ้ย
เก้าบอกเก้า
478นี่สิซื้อ
ผมเลือดไหล
784ก็สิถูกอยู่
ทำห้อนคักแล้ว
74ดังว่าซั่น
แต่ทำห้อนยัง7887นะข่อยกาไว้มึงเกิน
ได้บ่ล่ะเจ้า
บ่ผมบ่ได้ซื้อ
โอ้ยดังหลายเจ้าอยู่
เพราะว่าที่ซื้อ
ค่ะเลขจะล็อกของแท้พอเพิ่นวงให้ที่87น่าสิซื้อนำเพิ่นแน่37871เนาะ เอ้ย แล้วก็พ่อสีก็จับคู่ถูก เอ้ย หลายคนอยู่ค่ะถูก แล้วก็ นี่ เซียนหนองคายจับคู่ถูก เซียนหนองคายน่าจะออก84 เจ๊แดงก็สิถูกอยู่ นี่เลขเอกชัยนี่เจ๊แดงว่าถ้ามานี่เจ๊แดงมัก68กับ78เจ๊แดงว่านั่นนะ ก็เลยเขียนให้นั่นเนาะ ถ้า7มานี่ก็ต้องมา58 68 78ถ้ามา8นั่นนะเจ๊แดง วิเคราะห์ว่าถ้าหวยมา8จะต้องเป็น68 78เนาะ58เนาะ แล้วก็นี่ค่ะ78เซียนหนองคาย นะคะ หลายคนอยู่ อันนี้ถูก 91 ค่ะ ล็อก ไอ้ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ถูก 91 87 บ่มา เอ้ย 7 บ่มา เออ แม่นอยู่ มีแต่ 67 ดันไปซื้อ 67 มื้อเช้านี่นะ เนาะ คิดว่าตัวเก่าสิมา อันนี้หวยมีที่มา 87 นี่ค่ะ หวยมีที่มานี่ 87 โอ้ ออกบน 91 บ่มี เอ้ย บนก็บ่มา ล่างก็บ่ แต่ว่าล่างไปขึ้นบน แม่สาวก็บ่ เออ แม่สาว 78 เพิ่นตัดออกแหม เออ เพิ่นบอกซื้ออยู่ตัวใดวะ แม่สาวน่ะ โทรมามื้อเช้าบอกซื้อ 67 87 87 Jew แดงเพิ่นว่า อันนี้อาจารย์น้อยก็ถูกแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ เด่น 8 รอง 7 มานำกัน อาจารย์น้อย แล้วคุณยิ่งยงมา 68 78 อ่ะ ตัว 7 เพิ่นเอาออกเนาะ Jew แดงว่า โอ้ 68 ก็ยังซื้อ ค่ะ นี่บ่ถูก หวยหลัก กทม. บ่ถูก มานำกัน หวยนครพนมมาตัวเด่น มาตัวเด่นมานำกันเลย พ่อพรบันดุงก็มาแต่ 7 เออ ก็ถือว่าถูกอยู่เด้บนน่ะ ถือว่าถูกอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่ถูก ล็อกของแท้นี่แหละ ของพ่อเพิ่นนี่ถูกคัก แล้วก็พ่อสีจับคู่ให้ถูกเป๊ะเลย 87 เนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ พ่อสี เออ คนพิษณุโลกจับคู่บ่ถูก ฮะ เอ้ย พ่อสีจับคู่ถูกเนาะค่ะเนาะ ยังแม่เล็กหวยเด็ดไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก จับคู่ไม่ถูก ปู่บุญมี 91 นี่เลยค่ะ ล็อกเงินล้านเพิ่น 91 ปู่บุญมีถูกค่ะ เนาะ 89 67 โอ้ จับคู่บ่ถูกนี่เด้ ปู่บุญมี 96 เอ้ย 91 ถูก นี่เด้ แม่รัตนา 6701 บ่ถูก บ่ถูก เลขแม่บ่ถูก มีแต่ 90 บ่มี 1 เนาะ แม่ชีวัน อ่ะ เบิดแล้ว เอา ถูกตามต่อเซียนหนองคาย คือสิให้ไวอยู่ดอกค่ะ เอา